สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลีนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมา พูดคุยกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ศึกษาไปร่วมกันนะครับเรื่องของอัลกุรอานว่ากุรอานสอนแล้วก็บอกอะไรกับเรานะครับผมพยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้เราทุกคนได้เข้าใจว่าแล้วก็คิดไปในทิศทางเดียวกันว่ากุรอานคือทางนำกุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางออกของชีวิตมนุษย์ทุกๆคน ต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะมุสลิม นะครับเพราะถ้าคนคนหนึ่งได้นำกุรอานไปใช้ ความหมายก็คือศึกษาเรียนรู้ นะครับและคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือมุสลิมนั่นเองนะครับ นะดังนั้น เราจะเห็นว่าหลายครั้งหลายคราวที่ คนที่ไม่ใช่มุสลิมถ้าเขาตระหนักเขามองอัลกุรอานเขาศึกษาเนี่ยเขาจะเห็นเขาเรียกเห็นทางออก และเขาจะตระหนักว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ นะครับพูดง่ายว่าไม่ได้เรียนแต่ทำไมถึงนำคำพูดนำคำสอนนำในสิ่งต่างๆที่มัน เขาเรียกว่าเกินความรู้ของคนในยุคนั้นน่ะ มาบอก แล้วทำไมฮะ 1,400 กว่าปีนะ เราเพิ่งประจักษ์วันนี้นะครับ ง่ายๆเลยพี่น้องครับวันนี้คนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแต่พี่น้องลองจินตนาการแล้วลอง มองไปถึง ความเป็นไปได้เมื่อ 1,400 กว่าปี ที่ท่านนบีบอกว่าการสร้างมนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาจาก อสุจิ แล้วก็กลายเป็นก้อนเลือด กลายเป็นก้อนเนื้อ แล้วกลายเป็นกระดูกและมีหนังหุ้มกระดูก อายะนี้ ถูกประทานลงมา บอกมา ทำให้คนในแน่นอนครับในยุคนั้นรู้สึกประหลาดว่า มันเกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในครรภ์ของ สตรีคนหนึ่ง ซึ่งจะเป็นช่วงระยะ ต่างๆที่กุรอานได้บรรยายไว้ แต่แน่นอนล่ะครับวิวัฒนาการการศึกษาก็พยายาม จนกระทั่งมาถึงยุคหนึ่งที่ นักวิทยาศาสตร์หรือใครก็แล้วแต่ที่พยายามคิดค้นคว้า เขาก็ประจักษ์ ถึงการปฏิสนธิการกายเขาเรียกการ เกิด นะที่เราเรียกกันว่าตั้งครรภ์ และวันนี้พี่น้องครับมันชัดเจนว่าเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขนาดนี้เขาจึงได้สามารถรู้ว่าการปฏิสนธิและเป็นอย่างที่ท่านนบีบอก ที่ได้อัลกุรอานบอกไว้ คำถามว่า เมื่อ 1,400 กว่าปีมีใครสักคนไหมบอกแบบนี้ มีใครสักคนแนะนำอย่างนี้ไหมไม่มี ไม่มีครับ แต่วันนี้คนที่มาก็แน่นอนแล้วครับเขาก็ตั้งเป็นหลักสูตรเป็นวิชาการขึ้นมาเป็นไอ้นี่ขึ้นมานะถึงบอกกับนะว่า วันนี้ <coughs> เราพยายามจะบอกว่า กุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางออกกุรอานคือทางนำของชีวิต บอกไว้หมดแหละพี่น้อง ขออย่างเดียวว่าเราซึ่งเป็นมุสลิมพยายามศึกษาเรื่องของอัลกุรอาน นะพยายามศึกษาเรื่องอัลกุรอานนะครับอย่ามองว่าศึกษาอัลกุรอานแล้วก็เพื่อที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะคิดค้นคว้า ถ้าทำได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยเราได้เรียนรู้อัลกุรอานนำสู่การปฏิบัติและที่มากไปกว่านั้นคือหัวใจของเราเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะยืนหยัดในหลักการศาสนาซอฮาบะห์หลายๆท่านที่ศึกษาอัลกุรอานก็ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็ไม่ได้เป็นนักค้นคว้าคดีโน้นเป็นอะไรทั้งสิ้นเลยแต่เขาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เขาเป็นคนค้นคว้าอัลกุรอานให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจอัลกุรอานง่ายขึ้น เขาเป็นคนที่มองอายะห์กุรอานเข้าใจอัลกุรอานแล้วก็เอาอัลกุรอานมาสู่การปฏิบัติของการดำเนินชีวิต เพราะอะไรครับ เป้าหมายของการศึกษาไม่ใช่เพื่อการโด่งดังเป้าหมายของการศึกษาไม่ใช่เพื่อการที่จะทำให้วงตระกูลมีชื่อเสียงไม่ใช่แต่เป้าหมายของการศึกษาคือให้ตัวเรารอดพ้นจาก อะไร พฤติกรรมการกระทำไม่ดีและรอดพ้นจากการลงโทษในกุโบร์การลงโทษใน วันกิยามะห์ ตรงนี้ต่างหากแหละครับพี่น้องครับ ดังนั้นนี่คือวิธีมองที่ต่างกันนะวิธีมองที่ไม่เหมือนกันนะครับที่เราเรียกว่าวิสัยทัศน์ หลายคนเวลาบอกวิสัยทัศน์ก็รู้สึกเฉยๆเวลาบอก vision โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นกับ vision มากเลย แล้ว vision เป็นแบบไหนฮะ มองการไกล25 ปีก็แค่25 ปี แต่อิสลามให้ vision ให้มุมมองถึงวันกิยามะห์นู่นนะ ไกลกว่าไหมอะ มองจากโลกนี้ไปถึงโลกหน้า มองจากเริ่มตั้งแต่ที่เราเขาเรียกว่าเลือกคู่ครองจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ มองตั้งแต่เลิกคู่ครองจนกระทั่งลูกเกิดและลูกโตขึ้นและต้องทำอะไร มองตั้งแต่วันนั้นถึงวันสิ้นชีวิต โอ้โห อะไรที่ไกลไปกว่านั้นอีกแล้วครับ ไม่มีพี่น้อง นะเพราะอิสลามไม่ได้บอกว่าเราจบกันตอนตายนะ อิสลามไม่ได้บอกว่าเราจบกันตอนที่ทุกคนถูกเอานำไปฝังไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับดังนั้นวันนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับเราขึ้นสุเราะห์ใหม่แล้วนะครับเป็นสุเราะห์อินชิกอก สุเราะห์นี้ บอกในเรื่องราวอย่างที่เรียนกับพี่น้องเบื้องต้นนะครับให้เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และทุกคน ต้องเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเจอแบบไหน เลือกตอนไหนครับไม่ใช่เลือกตอนนู้นนะฮะตอนนี้ครับ ตอนนี้ฮะ นะ การที่เราจะกินข้าวเนี่ยนะเราไม่ใช่ไปเลือกตอนที่อาหารมาวางข้างหน้านะ ถ้าวางข้างหน้าต้องกินอย่างเดียวเลยละครับ แต่เราเลือกคือเลือกก่อนที่เราจะไปกิน สั่งนี่ก่อนไม่ใช่สั่งอะไรมาก็เพิ่งจะมาคิดจะสั่งกินนะไม่ใช่ นะ เช่นเดียวกันพี่น้องครับเราจะไปทิศทางใดตรงเนี้ย ไม่ใช่ตายแล้วค่อยไปคิดเจอแล้วค่อยมาบอกไม่มี อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะไม่ได้ นะ ใน หลักการอิสลาม ซึ่งเราทุกคนเข้าใจดีนะครับว่าการมีชีวิตอยู่ของเราในโลกดุนยานี้ เป็นการมีชีวิตแบบเลือกว่าจะไปทิศทางใด และเลือกไม่ใช่เลือกที่คำพูด เลือกที่การปฏิบัติ ถ้าเราบอกว่าเราอยากเข้าสวรรค์แต่ไม่เคยนมาซ และเราบอกว่าเราเลือกสวรรค์อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ การที่เราจะเลือกไปในทิศทางใดมันต้องขึ้นอยู่ข้อปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับหัวใจอัน มุ่งมั่นแน่วแน่ ตรงนั้นต่างหากล่ะครับ นะดังนั้นเราก็ต้องมาทบทวนนะครับสุเราะห์นี้ครับสุเราะห์อินชิกอกนะครับหรืออิซัสซามาอุนชักกัตนั่นเองนะครับ เป็นสุเราะห์ที่ เรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกให้เห็นถึงบรรยากาศ หรือ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในวันแห่งการตอบแทนหรือวันกิยามะห์นั่นเอง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขึ้นต้นสุเราะห์นี้บอกว่าอิซัสซามาอุนชักกัต เมื่อท้องฟ้านั้นมันแตกแยกออก พี่น้องเราจินตนาการไม่ได้หรอกครับ เราไม่รู้ว่าจะแตกออกอย่างไรแยกออกอย่างไร นะครับแต่เมื่อกุรอานบอก เมื่อกุรอานชี้แจงอย่างนี้บอกถึงสภาพเหตุการณ์ที่มันน่ากลัว สภาพเหตุการณ์ที่มันดูแล้ว มันน่ากังวล เมื่อท้องฟ้า แยกออกแตกออกอย่างวะอาซินัลลิร็อบบิฮาวะฮุกกัต ทำไมล่ะครับ เพราะมันปฏิบัติตามคำอนุมัติสิ่งอนุมัติของ พระผู้อภิบาล นะไม่ใช่เพราะระเบิดปรมาณูไม่ใช่เพราะนู่นไม่ใช่ เพราะคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ให้เห็นว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ย ที่มันเดินอยู่ได้ที่มันเป็นอยู่ได้ไม่ใช่ธรรมชาติพี่น้องครับ มันเดินมัน เขาเรียกหมุนมัน ปฏิบัติหน้าที่ของมันตามคำบัญชาใช้ของพระอภิบาลของมัน นะ เมื่อถึงวันเวลาเมื่อถึงเวลาที่พระองค์ได้กำหนดไว้มันก็จะแตกออก วะอิดัลอัรดุมุดดัต เป็นสิ่งที่เราใช้ตลอดเลยท้องฟ้าที่เรามองท้องฟ้าที่เราใช้ ในทุกวันนี้อดีตอาจจะไม่เข้าใจว่ามันท้องฟ้าใช้อะไรอื่นจากเครื่องบินบินแต่วันนี้เข้าใจแล้ว นะ สายใยแก้วโยงใยเครือข่ายทั้งหมดแย่งพื้นที่บนท้องฟ้ากันแล้ว เห็นไหมฮะ ใครล่ะครับไม่ใช่เราแน่นอน ถูกไหมฮะ ไม่ใช่เรา นะแย่งอย่างไรก็ตามสักวันก็ต้องจากโลกนี้ไป ของเราเนี่ย นะคนที่เป็นมุสลิม ไม่ใช่มองว่าเราจะอยู่บนท้องฟ้าจะอยู่บนดุนยานี่อย่างถาวรไม่ใช่ดังนั้นเราคือ เขาเรียก พยายามแต่ไม่ตะเกียกตะกายจนกระทั่งลืมอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์บอกอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าวันหนึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะสลาย อะไรที่เราว่ามหัศจรรย์ยิ่งใหญ่ไม่มีวันสูญสลายด้วยความเข้าใจแบบมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยนะ อัลลอฮ์บอกไว้เลยอิซะซะมาอุนชักกัต เมื่อท้องฟ้ามันแตกออก วะอาซินัตลิร็อบบิฮาวะฮุกกัต นะ พระองค์อัลลอฮ์สลาได้ อะไรสั่งได้อนุมัติได้อนุญาตให้มันได้เกิดขึ้น วะอิซัลอัรดุมุดดัต และเมื่อแผ่นดินที่เราเดินอยู่เนี่ยที่เราบอกว่า โลกกลมนะ วันนั้นมันจะแตกออกและแผ่กว้างออกไปพูดง่ายแบนออกไป ไม่กลมแล้วครับ นะไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด จะอย่างไรไม่ทราบ ยังไม่เห็นภาพ ให้รู้ว่า ความน่ากลัว มันจะเกิดขึ้น ความอลหนมันจะเกิดขึ้น วันอะไรครับวันกิยามะห์นั่นเอง กำลังจะชี้ให้วันกิยามะห์มันจะเกิดแบบนี้ นะเมื่อแผ่นดินมันแผ่ออก พี่น้องลองจินตนาการว่าโลกมันกลมขนาดนี้นะมีอะไรก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปมันก็ดูดลงไปอยู่ในเขาเรียกอยู่ในแผ่นดินเนี่ยในโลกใบนี้แต่วันที่มันแผ่ออกกว้างแบนขนาดนี้ก็แน่นอนแหละครับนะ วะอัลกัตบาฟีฮาวะตะคัลลัตนี่แหละครับกุรอานบอกชัดเจนแล้วมันก็จะปลดปล่อยในสิ่งที่มันอยู่ในมัน ทุกสิ่งที่อยู่ในมันจะปลดปล่อยออกมา วันนี้อัลลอฮ์ให้เราเห็นลาวาเล็กๆน้อยๆพี่น้องที่มันพุขึ้นมาทะลุขึ้นมา และยิ่งวันนี้นะ เราก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจริงหรือไม่แต่ว่าที่เราเห็น อยู่ๆแผ่นดินยุบลงไป ไปไหนล่ะครับ แล้วก่อนยุบนะอะไรที่มันไอ้นี่อยู่ หรือข้างล่างเป็นโพรงโพรงไปถึงแค่ไหน ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ ในแม่น้ำอยู่ๆก็มีน้ำวนหมุนดึงทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในนั้น มันคืออะไร เห็นไหมฮะ ทุกอย่างเก็บไว้ในอยู่ในโลกอยู่ในแผ่นดินนี่หมดเลยแต่วันนั้นทุกอย่างจะต้องผุดออกมา มันเป็นภาพมันเป็นสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว นะครับอัลลอฮ์ให้สถานการณ์เหตุการณ์บอกสถานการณ์เหตุการณ์นี้ให้เรานั้นได้สำนึก ว่าวันนั้นจะต้องเกิดแน่นอนคือวันอะไรครับวันกิยามะห์ เกิดอย่างไรเกิดคือไม่ได้บอกอะไรที่เราไม่เคยเห็นมันก็อาจจะจินตนาการไม่ได้ อัลลอฮ์แน่นอนเราไม่รู้ว่าภาพจะเป็นอย่างไรแต่ให้รู้เบื้องต้นท้องฟ้าเราเห็นครับแผ่นดินเราอยู่ครับ แต่เมื่อมันเปลี่ยนรูปร่างของมันทุกอย่างโอ้โหเป็นไงฮะ มีอยู่ที่หนึ่งที่ลาวามันไหลออกมาแล้วลงทะเลพี่น้องเห็นในภาพ เป็นไงฮะรู้สึก ทุกคนแตกตลกตกใจหมดไปดูไปอะไร นะ บางที่ก็มีเหมือนกับ อะไรอะลาวาพุทธขึ้นมาคนก็อยากที่จะไปดูไอ้ตกใจก็คือตกใจ นะ ภูเขาที่มันเคลื่อนที่ดินที่มันสไลด์เคลื่อนที่ก็ตกใจกันหมดแล้วครับ นี่แค่เล็กๆน้อยๆแล้วถ้าวันนั้นมันยิ่งใหญ่กว่านี้เป็นอย่างไรครับ วะอะซินัตลิร็อบบิฮาวะฮุกัตก็แน่นอนแหละครับ ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามันอยากจะทำเอง แต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะอนุมัติจากพระผู้อภิบาลของมัน ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดที่จะเป็นยังไงเป็นนู่นเป็นนี่ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนุมัติจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ห้าโองการนี้ที่ บอกมาในต้นซูเราะห์อินชิกอกเนี่ยนะครับตั้งแต่อิซัสซะมาอุนชักกัต จนกระทั่งถึงวะอาซินัตลิร็อบบิฮาวะฮุกัต ให้เราเห็นถึงบรรยากาศ หรือภาพเบื้องต้นของวันกิยามะห์ หรือจะใกล้วันกิยามะห์ถือช่วงของวันกิยามะห์ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ นะ ซึ่งไม่มีตาไหนได้เห็นแน่นอนนะเราแค่มโนหรือจินตนาการในเท่าที่ความรู้เราเป็นเท่านั้นเอง อายะนี้ห้าอายะนี้เวลาเราบอกกับคนหนึ่งเขาก็จินตนาการในมุมของเขาที่เขาเคยมีประสบการณ์มา ว่าแบนยังไงเขาก็เอาแบนแบบกระดาษบางคนแบนแบบอะไรอ่ะขนมปังก็แล้วแต่ ความเป็นจริงเป็นยังไงยังไม่มีใครเห็น แต่มันน่ากลัวไหมล่ะครับ มันน่าหวาดเสียวไหมล่ะครับ นะอัลลอฮฺเมื่อบอก5องค์การนี้แล้วเนี่ยนะมาดูครับว่าหลังจากบอกถึงความน่ากลัวถึงเหตุการณ์ของวันกิยามะฮ์ที่ทุกคนจะต้องเจอแล้วเนี่ย อัลลอฮ์เตือนอย่างนี้พี่น้องครับบอกให้เราได้ตระหนักอย่างนี้นะครับที่บอกว่ายาอัยยูฮัลอินซานุอินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกัดฮันฟะมุลากี เตือนมนุษยชาติทั้งหมดเลย ที่ผมเรียนกับพี่น้องไปว่า กุรอานไม่ใช่สำหรับมุสลิมอย่างเดียว ดังนั้นจะสังเกตว่าบางช่วงบางตอนของอายะห์กุรอานใช้คำว่าอันนัส มวลมนุษยชาติ ให้ได้ตระหนักไงครับ ให้ได้เข้าใจ ว่าไม่มีคำว่าธรรมชาติและไม่มีคำว่า มันเกิดขึ้นเองมันไปไม่ใช่แล้วครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรเกิดขึ้นด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแผ่นดินมันจะไหวอันนี้มันจะเคลื่อนที่มันจะมีหลุมมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็น ใน คลิปวิดีโอที่ส่งผ่านๆกันเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้เองที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้มนุษยชาติเอ๋ย ต้องทำไมครับ อินนะกะกาดุนอิลาร็อบบิกะ กัดฮันฟะมุลากีเรามนุษย์ทุกคน จะต้องหมั่นเพียร จะต้องพยายาม อดทน อุตสาหะ นะเพราะจะต้องเจอกับผู้เป็น จะต้องเจอกับพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนครับ อุตสาหะตรงนี้พยายามตรงนี้หมั่นเพียรตรงนี้ยอมทุกข์ทรมานตรงนี้ ไม่ใช่เพื่อเงินพี่น้อง ไม่ใช่เพื่อดุนยาไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องเจอกับอัลลอฮ์อยู่แล้ว เราต้องไปเจอกับพระผู้บานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ศรัทธาหรือเปล่า ทุกคนจะต้องเจอ นะครับโดยเฉพาะบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่ออ่านโองการอายะห์นี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องมองให้ชัดๆว่า งานศาสนา อามันอิบาดะห์ การปฏิบัติตนให้อยู่ในหลักเกณฑ์และหลักการ ไม่ใช่เรื่องลำบากและไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องว่าสบายแล้วค่อยทำสะดวกแล้วค่อยทำถนัดแล้วค่อยทำไม่ใช่ แต่มันเป็นว่าเราต้องอุตสาหะหมั่นเพียร ปฏิบัติเริ่มต้นในการ ปฏิบัติในเรื่องของอามันอิบาดะห์ นำตัวเราเข้าสู่ วงจรของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงว่าอายะห์กุรอานใช้คำว่าอันนัสก็ตาม อินนัลอายะยุลอินซานมนุษยชาติก็ตามเราเป็นคนหนึ่งไม่ว่าในกุรอานจะพูดคำว่า มนุษยชาติหรือผู้ศรัทธานั่นก็คือเรา ถ้าผู้ศรัทธาเจาะจงมาที่เราถ้ามนุษยชาติเตือนตัวเราให้ตระหนักเสมอ นะครับ ว่าเราอย่าปล่อยปละละเลย วันเวลาชีวิตของเราโอกาสของเรา หน้าที่ของเรา นะครับอย่าปล่อยปละละเลยและอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะ และอย่าคิดว่า การ ทำงานหรือการอามัลอิบาดะห์จะต้องทำแบบ สบายๆถ้าลำบากมากนักใครจะทำล่ะ นะอิสลามก็ต้องง่ายสิต้องไม่ใช่พี่น้องครับ มันง่ายคือถ้าเราคล่องแล้วมันถึงจะง่าย นะถ้าไม่คล่องยังไม่เริ่มเพิ่งจะฝึกฝนมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับทุกเรื่องบนโลกดุนยานี้ เริ่มทำมันจะค่อยๆยากไม่มันจะเริ่มยากมันจะเริ่มจากความว่ายากไม่ถนัดแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะความคล่องความเคยชิน นะฮะและยิ่ง เรามีความมุ่งมั่นและเรามีความตั้งใจที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุปสรรคความยากลำบากความไม่ถนัดและทั้งหมดจะหมดลงครับ นะเพราะหัวใจที่ศรัทธาเท่านั้นนะครับครับอายะต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัด อาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม